โอเค เชิญจ้า
ขอบคุณค่ะ
พอได้อยู่บ่
มันเหลือเกินพุ่นเลย
เหลือเกิน เหลือเกิน
หรูหราอลังการ
เหลือเกินเหลือเกิน พอได้อยู่เนาะ นี่จ้า นี่ติดแม่น้ำ
บ่น้องดีเพิ่นเล่นอยู่นี่ คือฝนตก
ตกได้แม่อยู่พี่อากาศเย็นเลย มาพี่นี่สิหนาวเลยบัดนี้ <laughs> สมชื่อ
แต่ว่าตอนเช้า อากาศดี
ปากซ่องแดนหนาว โอเค โอเค ครับ ดีครับสวัสดีครับ 3,400 บาท ห้องนี้พี่น้องเนาะห้องหนึ่ง แม่เพิ่นเช่าให้ โอ้ เรือตายแล้วนี่ก็ได้ ฮะพี่น้องนี่เนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็มืดหูมืดตาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาโผล่อยู่พี่บานนี่ อยู่ เมืองท่าแตงแขวงเซกองเนาะ เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พี่น้องเอ้ยว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ มาฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย โต เวลาตี 1เกือบตี 2หรือว่าเกือบบ่าย 2 โมงกลางคืน <laughs> ว่าเราขับไวบ่ได้พี่น้อง มากับแม่เพิ่น เนาะ ขับรถตู้ตามเพิ่นตามก้นมา เราจวดบ่ได้นะยันเพิ่นหลงทาง คอยตอดตอดมา 70-80พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาฮอดก็โอ้5 ชั่วโมง ใช้เวลาขับรถ พี่น้องเอ้ยก็300 กว่ากิโล300 กว่าหลัก ไกลเติบเนาะ กำลังสิมุ่งหน้าไปพักอยู่ ท่าแตง ฟาร์มรีสอร์ทพี่น้องเอ้ยเนาะ หม้องที่เรา รีวิวมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หรือว่าเว้าแบบง่ายๆภาษาบ้านๆเราก็เอิ้นหนองเป็ด เพิ่นเอิ้นหนองเป็ดอยู่หั้น มีเป็ด ให้คนขี่เล่นเนาะ ไปพักอยู่พู้นแหละ แม่เพิ่น เห็นเรารีวิวแล้วคักว่าซั่นมัก พี่น้องก็เลย ไปพักอยู่พู้นมื้อนี้เนาะ ไปนอนอยู่พู้นแหละ ไปเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย มันดึกมันดื่นแล้วมืดตื่นตาเลยมีป่าตะดงบัดนี้เนาะ ไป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  โอ้ย สิแม่นแล้วพี่น้องฮอดแล้วบาดนี้ น้องเป็ดน้องเป็ด โพดโพ นอนไปแล้วบ่พนักงาน พี่น้องเอ้ย น้องเป็ดกับเป็ดนอนไปแล้ว บ่เห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ธรรมชาติดีเด้สงบสงบ มิดจีรีอยู่ ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ท ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ที่โต ไปสิฮอดกะ มิ่งหนึ่ง จวดจ้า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  โต โอเค ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ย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  พนักงานนอนแล้วบ่จัก คือสินอนแล้ว คือสินอนแล้วสินอนแล้ว ได้บ่
เป๊ะเลยเขาเว้า2 โมงโลดเป๊ะ
<laughs>
เขาเว้าบ่มีผิดพลาด
เป๊ะเวอร์เอิ้นว่ะ
เอเวอร์นะชูดอีกนี่
<laughs>
ชูดอีก
ซื้อเลขคือบ่ถูกแบบนี้เนาะ
โอ้ คือว่า200,000ไป
<laughs> พี่น้องเอ้ย ใส่ สบายดี นอนเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้นี่นะคนตีนเนาะ คนเหนียวเหนียวเส้นนี่นะ
ฮะ
แล้วน้ำ
ใส่เด้ห้องน้ำบัดนี้
สาธารณะ
ใส่ สบายดี อยู่เทิงพี่ได้เด้อ นอนไปเลย แตว บ่มีคน ฮะ ใส่ สบายดี สบายดีไอ้ อัน เมาห้องที่จองไว้ <laughs> อืม
เนาะเตียงทอง
หืม
เตียงทอง
แม่นแม่นแม่น
สี่ห้อง มีโซน B สองห้องกับโซน C สองห้อง
อืม
ตัวจะเป็นห้องใหญ่คือโซน C 4 5 4 6
อันน่ะ เอารถลงไปเอาเครื่องลงก็ได้ปะ
ได้บ่
โอเคโอเค
ตัวจะเป็นโซน B
โอเคไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันก่อน พี่น้องเอ้ย เอารถลงไปพุ่นก็ได้ รถลงไปเอาเครื่องลงก็ได้
อยู่ทางไหน
นี่ดิ
เฮ้ยมีเลยบ่
แม่นเอาเราลงอยู่ ถอยไป
ไป
<laughs> ไปเดี๋ยวลงไปน้ำกันพุ่นแหละ
ย่าง ลงไป
ครับเดี๋ยวผมลงถ่าเด้อ ผมอยู่ข้างเทิง มัน อันนี้ริมน้ำมาให้แม่ชมวิวคือคักไป <laughs> เดี๋ยวแม่นั่งรถลงไปก็ได้เอารถลงไปเลยครับ นี่พี่น้องเห็นเนาะ คูณ บ่แม่นเอาเครื่องลงก่อนไหม หรือว่าเครื่องลายป่ะ เพราะเครื่องลายนะมันยากพี่น้องเห็นเนาะ มีคนมาพักบ่คือมีจีดีใส่บ้าน โซนสี่ เบอร์เลย อยู่พี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มืดค่ำ มืดค่ำเลยแบบ นี่บ่41บ่แม่นเด้4
บีเหมือนของเราบ่
46
46 45
46 45กระดกกระเดะแท้ สุดขอบล่าฟ้าเขียว มาแล้วไป45 46หนาวทันทีเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี่ โอ้ยสมมาปากช่องแดนหนาวดี45 46หนาว มาเลยจ้ามาเลยจ้า ฮอดแล้ว เครื่องหลายบ่แม่ มีเครื่องหลายบ่
สวัสดีค่ะเหมือนเดิม
สวัสดีครับ มาเข้าห้องก่อนมันหนาว เข้าห้องก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย
บอกอยู่
นี่45 45
อืม
โอเคเชิญจ้า
ขอบคุณค่ะ
พอได้อยู่บ่
ว่ามันเหลือเกินพู้นแหล้วนี่
เหลือเกิน เหลือเกิน
หรูหราอลังการ
เหลือเกินเหลือเกิน
ป๊า ดโธ่
พอได้อยู่เนาะ นี่ อันนี้แม่น้ำ ติดแม่น้ำลำทา
ล็อก
นี่จ้า นี่ติดแม่น้ำ
อ๋อ ที่บ่น้องดิวมาเล่นอยู่นี่ คือฝนตกบ่
ตกได้แม่อยู่พี่อากาศเย็นเลย มาพี่นี่สิหนาวเลยบัดนี้ <laughs> สมชื่อ
แต่ว่าตอนเช้า อากาศดี
ปากช่องแดนหนาว
อุ้ยมีปลา แม่ก็นอนบ่คือเก่าต้องตื่นแต่เช้ามาเบิ่งเช้าเสียดายวิว
เสียดายวิว
มันหมากอิหยัง
มักตุ้มเต้า
มันเป็นสิติ
แม่นครับ
ปลูกมาเคยเห็น
โอเคไป
สวยสวยสวยวิวสวย
นอนพักผ่อน นี่เด้อของกินของอยาก
ครับ เอา ห้องไอ้
อยู่ตรงพุ่น46ติดบ่ติดข้ามไปนิดนึงหน่อยนึง แม่น
ของบ้าวเจด้วย
ของผมอยู่ข้างบนทางเทิงพุ่น
จะบอกได้ว่าเอา
แกนั่นแหละ
โอ
บ่เป็นหยังผม
้
เคยเห็นได้เด้แม่ก็พักอยู่พุ่นก็ได้
สร้างเด้
ธรรมดาธรรมดาก็ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบคุณครับ Good night
ฝันดีนะครับเด้อ
ฝันดีฝันดีจ้า
ครับ
ฝันดีน้องเมฆ
พักผ่อนพักผ่อน
ขอบคุณครับ
บืน
ค่ะ
ว่ากัน <laughs> ไป
แล้วไป
บักละมาเฮามาพี่ เพิ่นเชื่อมนั่นเป็นอยู่บ่เนาะ จะบอกเดี๋ยวบอกแม่เราเชื่อม Wi-Fi ใช้ยายอยู่ใช้ยาย ยายไปไสล่ะ <laughs> ฮะ
ก็มีอยู่
อืม บ่ อัน เฮ็ดจั่งใดล่ะเช่า
นอนห้องเดียวกันกับอัน นี่ได้บ่
ก็ได้คือกันได้คือกัน
หรือว่าสินอนนำนี่ก็ได้
บ่นอนนำพี่ก็ได้นอนพี่ก็ได้
นอนห้องนี้ก็ได้
นี่ก็ได้
นอนพี่ก็ได้
สามเตียง
มันมีสามเตียงด้วย
บ่
แม่นแม่นไปไปไป มาพี่ก็ได้ <coughs> ยายเพิ่นอยู่ไสล่ะ46โอเค แล้วพี่น้องเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย ได้อยู่หน่อยเนาะ พี่มีสามเตียง
อยู่ในสามเตียงบ่
แม่น เอาสองเตียงสองเตียง
เออ
ได้อยู่ดอกนอนพี่นั่น นอนสองคน เอาของมาบักล่ะ กระเป๋าเจ้าเด้บ่มีบ่
เอากระเป๋า
มีกระเป๋าจ้ากระเป๋ามาลงจ้า
แล้วบอกเพิ่นแล้วแล้ว
<laughs> กระเป๋าลงมาเลย รถเอาขึ้นจอดไว้ข้างบนมาแล้ว
จอดนี่บ่ได้บ่
รถ
ได้เด้อติจังหน่อยก็แจ้งแหละ
มัน จอดต้องไปเบิ่งทางหลังพุ่นได้อยู่บ่บุ
บ่คือสิบ่มีรถไผลงมาแล้ว
บ่แต่ว่าจอดนี่เลยบ่ได้ดอกเพราะว่าเป็นทางเด้ทางไป ต้องหาหม้องหลบหน่อยหนึ่ง <coughs> ทางหลังพวกเราเคยจอดอยู่เทื่อหนึ่ง นะนี่หลบหลบหลบจักหน่อยนี่แหละแถวนี้ก็ได้ แต่ว่านี่ทางเข้าไป <coughs> ทางเข้าไปหั้นแต่ว่าหลบหม้องนั้นก็ได้เราเคยจอดเทื่อหนึ่งอยู่ <coughs> เครื่องลงรถ เพอบื้นรถนั่นนะรถก๊อปเพิ่นน่ะเล่น โอเค เป็นดึก พี่น้องเอ้ย ตี 2โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เจ้า อ๋อ ได้ ไป <laughs> ลบเขาลบออกวินหัวเนี่ย พี่น้องเอ้ย ใช่เลย บักหลาหน่อยเพิ่นไปใช่
มันเอาเครื่องอยู่
อ๋อ โอเคได้ใช่เด้อไปจอดรถไปหันขึ้นนอนก่อน ขึ้นไปเทิงก่อน ไปไปไป ไป โอเค แม่เชื่อมไวไฟได้อยู่บ่ เชื่อมเป็นอยู่หรือเปล่า เชื่อมเป็นบ่ ได้เนาะโอเคโอเค
ครับ
ดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไป พี่น้องเอ้ย หนาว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  แม่เป็นพักผ่อนก่อน จึงว่ากัน เย็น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  เย็นสบายเย็นสบาย ตัว ไปพี่น้องเอ้ยพูดละขึ้นไป ห้องอยู่เทิงพุ่นบ้านนี่ ไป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  ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาห้องเฮาก่อนบัดนี้ ป้าเตียงเช่าอยู่เทิงพี่ น้องเอ้ยเพราะว่า แม่เพิ่นนั่นแหละเช่าให้แต่ว่า ยังไง B7 บ่ B3 B4 แม่เพิ่น อยากเอาอยู่ใกล้กันพุ่นแต่ว่า บ่เตียงเอาอยู่ธรรมดาเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันราคาถูกตัวนี้นะ ราคา 850,000 1,000 กว่าบาท แต่อยู่พุ่นมัน 2,000 ใช่ ไม่หยัง
มีห้า
B5 บ่แม่น B3 B4 มันก็ต้องตัวนี้นะ บ่ ติดกันบ่ ไปสั่น จอดได้บ่รถเนาะ ได้อยู่ดอก โอเค พอดีเป๊ะเวอร์ ยังบ่เคยนอนจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ห้องนี้นะ ไป ลงไปเบิ่งนำกัน เนาะ เฮามาแต่ก่อน เฮามาแต่ก่อน มีแต่นอนอยู่ทางลุ่มพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบก่อนนั่นก็เพิ่นให้นอนห้อง VIP เลยนะเพิ่นให้นอนฟรีพี่น้องเอ้ย มาแล้วนี่อันนี้คือธรรมดาที่สุด ธรรมดาที่สุด ในบรรดา ห้องเช่าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่สี เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง นี่ธรรมดาสุด พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องละ ประมาณ 1,300 1,400 บาท ห้องนี้พี่น้องเนาะห้องหนึ่ง แม่เพิ่นเช่าให้ โอ้ เรือตายแล้วนี่ก็ได้ ไปนอนอะไรก็ดอกกระเดี่ยเนาะ ตีนกานอนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอเคโอเค เบิ่งก่อน มื้อนั้นเราบ่ได้มารีวิวเพราะว่า มีเขตเต็มอยู่นี่ ก็มีครบคือกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีอ่างอาบน้ำมีหยังครบคือกันเลย แต่ว่านั้นโซนนั้นมันสิได้วิว ได้วิวซื่อๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าห้องนี้ก็หรูหรา คือกันเนาะ คักๆๆๆโอเคโอเค ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ บ่เตียงก็สิเก็บเสื้อผ้าเก็บเครื่องเก็บของมา นอนพักนอนเช้าก่อนบัดนี้เนาะจะได้ก็ มื้ออื่นเจอกันเด้อพี่น้องเด้อก็สิพาแม่เพิ่นไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งทั้งพุ่นแหละเฮือนน้องมี่ แล้วก็สิไปทางใดต่อก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าย 2 โมงกลางคืนแล้วมื้อนี้ตามื่นสิบ่ขึ้นแล้ว เอาขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ ให้กำลังแรงใจและก็ติดตามรับชมตลอดเนาะ จนฮอด จนถึงบ่อง พักหม่องเซาพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วเด้อเมืองท่าแตงแขวงเซกองเนาะ พักอยู่นี่แหละประมาณ2มื้อพี่น้องเอ้ยได้จังเดินทางต่อ สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยสบายดี พักผ่อนก่อน ไปนอนก่อน บ่ไหวแล้ว บ๊ายบาย.